สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาแกะพัสดุคาเฟ่อีกแล้วหูวันนี้มันมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะมาก เอ๊ะ ชิ้นเล็กๆๆๆนี่ใช่เหรอเป็นของพิมพ์หรือเปล่า
มา ป้าช่วยแกะ
วันนี้คือมันเยอะแล้วเราโอ้โหไม่ไหวไงป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยกันแกะจะได้เร็วใช่ไหม
หม้อฟ้า
ฮะ หม้อฟ้าคืออะไร
ชื่อคนหรือชื่อหม้อ
<laughs> อันนี้อะไร โอ้ยแม่ก็เชื่องช้ามากอันนี้คือรองเท้า อ๋อไม่ใช่ อันนี้รองเท้าแตะแม่แกะเลยไหมเป็นพัสดุส่วนตัวไม่ใช่ของคาเฟ่อะแกะรวมกันไปเลยเหรอ
อุ้ยแย่แล้ว
เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกอ่ะป้าลืมดูแต่ก็ใช้ได้ป่ะ
ว่าแล้วเชียว คือนอกจาก
แก้วใหญ่
dark choc frappe จะ rich ไปด้วยช็อกโกแลตแล้วเขายังจะใส่ add พวกนู่นนี่นั่นเป็น overload ไปน่ากินมากแต่แก้วที่มีอยู่มันเล็กเกินไป เขาก็เลยสั่งซื้อแก้วใหญ่ๆมา ซึ่ง มันเป็นพลาสติก แล้วมันเขียนไหมว่าพลาสติกป๊าป๊ามันอ๋อไม่รู้ปะเนี่ยตลอดอะป๊า
ไม่แต่มันสวยนะ ป้าลืมดูขอโทษเนี่ย แต่มันสวยนะดิ
เราไม่ชอบแก้วแบบแนวเนี้ย
แล้วใหญ่มากใหญ่มาก
เอาจะได้ไม่ทำแตกเงี้ยเหรอ
เออใช่
อ๋ออันนี้รองเท้าโรงแรมของแม่เอ้ยรองเท้าใส่ในบ้านของแม่
แกะเสร็จแล้วไปไหนดีเยอะมากเลย
ฮะ
วันนี้กัน
แกเสร็จเราไว้ไหนดี อ่ะรองเท้าใส่ในบ้านนี่เป็นไงน่ารักไหม เพราะว่าอันที่มีอยู่มันพังหมดแล้วโอเคมีซื้อมา2คู่สีเทากับสีชมพูนะคะ ต่อไปอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
ป้าซื้อหม้อแขกมา
ฮะทำไมอะไรแค่นี้
เฮ้ยมันถูกจังหม้อแขก
เดี๋ยวที่เราไปซื้อที่หัวมะลายมันอันแค่นี้นะ
หม้อแขกคืออะไรแม่เล่าก่อน
หม้อที่แบบว่า เปิดมาที่มันจะเป็นทรงแบบ เตี้ยๆหน่อย
หม้อไม่มีหูอ่ะ
ไม่มีหูแล้วก็เอาไว้แบ่งพวกซอสพวกซุปอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าหม้อแขกเฮ้ย
แล้วทำไมอันเล็กแค่นี้
มันมีตั้งหลายใบแล้วมันก็ถูกมากป้าไปซื้อมาดูนี่
เปิดมาเลยอันแค่ไหนปรากฏว่าอันแค่นี้
เฮ้ย
เอาไว้ไหว้พระ <laughs> เอาไว้ใส่อาหารไหว้พระ อ๋อ มันไม่ใช่หม้อแข็งแล้วอย่างนี้มันเหมือนปิ่นโตแล้วมันโอ้โหดูวัสดุแย่มาก
โห ไม่
แย่มากเนี่ยป้าเห็นไหมเห็นแก่ของถูก
วันนี้เราไม่มาใส่อาหารให้ลูกค้าแน่นอน
ใส่ไม่ได้เธอดูดิเนี่ยดูวัสดุเป็นคราบแล้วก็เนี่ยดูบุบอะอะไรเนี่ย
นี่ตกใจมันถูกจัง
ตลอดเลยอ้าวนี่ไม่ใช่ละ
ไม่เอานี่ไม่เอา
อันนี้ของพิมพ์ กางเกงช้างแกะไปเลยเหรอแกะไปแล้วอะ
ไม่มากันเลย
กางเกงช้างอะ <laughs> ตลก
เอาเขามีแล้วเหมือนเจงช้าง
ไม่เขามีแล้วมันเป็นขา
เอากล่องพัสดุมารวมวันนี้
อันนี้ของเราเป็นถุงอยู่ที่พิมพ์มีอ่ะมันเป็นขาสั้นแต่เนี่ยมันเป็นขายาว ที่แกะแล้วไปไว้ตรงนู้นนะ โอเคกางเกงช้างของลูก
แต่กล่องพัสดุมันอันนี้นะเอามากล่องพัสดุมา
อันนี้ของใครเนี่ยขนมนวลฮะเอามาทำไม
เอากล่องพัสดุมา มันจะรวบรวมไงได้เดี๋ยวเก็บลำบาก
อ๋อนี่เรารวมไว้ตรงนี้ละเดี๋ยวเราทำดีๆ อ๋อเราไม่มีคัตเตอร์อ่ะ ฉันช่วยด้วยเอาอันที่แตกแล้วดีกว่าแกะง่ายหน่อยนี่อะไรอะ อะไรอะบ๊วยเอาไว้ทำอุเมะบ๊วยซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็คือบ๊วยจีนธรรมดานี่แหละยี่ห้อเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ขายดีมากแต่ว่าเราไม่ได้ใส่แค่บ๊วยอันนี้กับสไปร์ไงเราจะมีใส่แบบ
ปูเมะด้วย
อุเมะซอสเอ้ยพูดผิดอุเมะไซรัป อุเมะไซรัปที่มันแบบว่าอร่อยมากอ่ะ แล้วเราไม่ได้ใช้น้ำบ๊วยอันนี้นะเราใช้แค่เนื้อเขาอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ นี่ใส่อะไรอ่ะใส่อะไรคะหอยลายใช่ไหม
หอยลาย
เมนูใหม่ป๊าหอยลายเนยกระเทียม ใช่ไหมอุ้ยถ้วยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยสีสวยๆดูสิ อันนั้นเหลืองใช่ป่ะอันนี้ฟ้านี่
ด้วยความเป็นคาเฟ่ไงป้าอยากให้มันสีสันสดใสหน่อย
น่ารักอ่ะ เวลาเราสั่งของใน Shopee ป๊ารู้ป่ะที่เธอบางทีเธอสั่งไว้เยอะๆๆอ่ะมันจะให้สั่งออเดอร์ได้ทีละ20 item แค่นั้นนะ แล้วเราก็ต้องแบ่งสั่งแล้วบางร้านอ่ะมันจะมีแบบบอกอ่ะว่าห้ามสั่งเกินน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะบางทีก็ต้องแยกออเดอร์อะไรอย่างงี้
เมื่อกี้แม่แกะสีอะไรนี่สีเขียว
สีนี่ อุ้ยกระเทาะกันไหมเหลืองฟ้าเขียวชมพูอุ้ยตายน่ารักพาสเทล
นี่สีชมพู
พาสเทลพาสใจ ทำไมร้อนล่ะคะเนี่ย
ไว้ พอดีอันนี้ถูกต้องไม่ผิดพลาด
<laughs> ไม่ผิดพลาดไม่เหมือนหม้อแขกเธอดูโอ้ย
ทั้งไซส์และ สี
จริงๆนะเนี่ยผิดพลาดตั้งแต่แก้วยันหม้อแขกเปิดมาแก้วอ่ะผิดจะเอาแก้วดันได้แก้วพลาสติกหม้อแขกใบกระจี๊ดเดียวอีกอะไรของป้า นี่อะไรเนี่ย
อ้าวอันนี้บ๊วยอีกแล้วไม่แกะนะ
จะ <laughs> คือกดสั่งไปแล้วแล้วอีไก่ก็เตือนว่า สั่งบ๊วยยังอ๋อเหรอสั่งอีกปรากฏสั่งไปแล้ว อ๋ออันนี้ถ้วยแบบนี้มาอีกแล้วอ่ะมีเยอะมากมีประมาณ100 ใบแล้วมั้งทำไมเอาอีกอ่ะไม่พอใช้
โอ้มันยังไงไม่พอคุณแม่
เพราะว่าออเดอร์หนึ่งบางทีมัน เมนูหนึ่งอ่ะบางทีมันใช้3ถ้วยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วช่วงลูกค้าเยอะอ่ะมันไม่ทัน
ไม่พอเลย
ไม่พอใช้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อแก้วน้ำอีกนะป๊าป๊าปรากฏว่าคือตอนแรกๆอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะแก้วเปล่าแก้วเล็กๆแก้วดื่มน้ำอ่ะ
แกก็ไม่พอ
ปรากฏว่ามีลูกค้าสั่งน้ำเปล่ากับน้ำแข็งเยอะบางทีแบบเด็กๆมาเขาไม่กินพวกกาแฟพวกอะไรอย่างงี้ไง
เอาไม่ได้สิมาถึงร้านเราต้องกินเครื่องดื่ม
เนาะ ไม่เขาก็จะกินน้ำเปล่าด้วยอะไรเงี้ยฉะนั้นก็เลยต้องแบบ มีแก้วน้ำเปล่าไว้แล้วเรามีอยู่ไม่เพียงพอเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม เอ๊ะนี่หมดยังอ่ะมีสั่งมากี่ใบอ่ะป๊าป๊า6ป่ะ มันห่อซะหนาเราไม่รู้ในนี้มีอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้วล่ะอ่ะ6แล้วเปล่าป๊าป๊า6ใบป่ะ
เออ
ไม่รู้
มีหกแต่ว่ามีหลายสี อันนี้แก้วจริงคุณแม่อันนี้คล้ายๆที่เคยมีแต่ไซส์ใหญ่แต่ที่ไซส์ใหญ่
อ๋อมีแล้วนะอ๋อใหญ่กว่าใช่ใช่ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่ ไว้ทำ overload ไง
ช็อกโกแลตที่จะมาใส่ overload เธอ ที่มันว่าย ป๊า
อืม
ได้ยินเสียงดังครูแบบครูแบบครูแบบแปลว่ามันแหลกไปแล้วป่ะ
เหรอ
จะมาใส่ overload อ่ะแต่แกะดูนะ
อืม
แหลกไปยัง โอ้ my god อ๋อมันเป็นอย่างนี้ อ๋อยัง เฮ้ยอร่อยไหมอ่ะ
ชิมเลย
มือเลอะอยู่ไงเดี๋ยวค่อยชิมนะคะขอโทษต้องไปล้างมือก่อนนี่ อ๋อ อันนี้เป็นถ้วยจะเอามาใส่ลาซานญ่าใช่ไหมเยอะแยะเลย อันนี้เป็นถ้วยสำหรับใส่ลาซานญ่า
ใส่ตอนอบไม่ได้ใส่ตอนเสิร์ฟนะอย่าง
ใส่ตอนอบอ้าวทำไมมีแต่ฝาไม่มีถ้วยเลยอ่ะป๊า ถ้วยอยู่ไหนอ๋อมันแยกตัวกันมาอ๋ออยู่นี่นี่เราก็ว่าทำไมมันเล็กจังนี่ ประมาณนี้ค่ะถูกต้องไหมใส่เนี่ยใช่แหละเนี่ย เราจะต้องเอาไปใส่แล้วก็เอาไปอบแล้วอบนานมากอบแบบลาซานญ่าเป็นอะไรที่อบแบบ45นาทีเสร็จแล้วพออบเสร็จแล้วเราเวลาจะเสิร์ฟเราก็ต้องมาโรยชีสแล้วอบอีกทีใช่ป่ะซึ่งมันก็ไม่นานมากแต่มันก็ต้องอบไงมันก็ไม่ได้บอกว่าเสิร์ฟได้ทันทีฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสั่งพวกลาซานญ่าหรือไส้กรอกรวมอบว้ายแตก แตกตอนป้าหรืออะไรมันแตกมาแล้ว
โอ้ใครจะไปรู้ล่ะไม่ใช่ตอนตาสิเออ
อ๋อดูว่าป้าทำแตก
แต่ว่าสั่งมาเป็นหลายสิบแต่ว่าแตกอันหนึ่งก็โอเครับได้ทิ้งไปไม่ต้องเคลมช่างมัน
จำได้ ไม่ต้องเคลม
ไม่คิดว่าอะไรนะจะรอนานใช่ไหม
ฮะ เราจะบอกว่าอะไรที่มันอบชีสหรือว่าพาสต้าอบชีสอะไรอ่ะมันก็จะต้องรอนิดนึงอ่ะเพราะว่าพอมันอบมันก็ต้องใช้เวลาในการอบให้หน้ามันเกรียมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออนุญาตใจเย็นนิดนึงแล้วก็มี LINE MAN เล่าได้ไหม LINE MAN มาเหวี่ยงเราอ่ะ
อืม
คือแม่ไม่อยากเปิด Grab เปิด LINE MAN อ่ะเพราะว่าที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาเปิดทั้ง Grab LINE MAN ยังไม่มี LINE MAN คนไหนเหวี่ยงแต่มี Grab เหวี่ยงแล้ว2คนคือแบบว่าเราก็เลยหงุดหงิดนิดนึงไงคือมันต้องรออ่ะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันต้องรอคิวเราจะรัดคิวให้ Delivery ก่อนก็ไม่ได้เพราะว่าในร้านนะคนเยอะมากแล้วมันถ้าเป็นจังหวะ ที่คนเขาแบบสั่งมาในร้านคนเยอะมากแล้วมี LINE MAN Grab เข้ามาด้วยอ่ะมันก็ต้องรอคิวใช่ปะทีเนี้ย คนในร้านรอคิวก็จะบอกโอ้คุณลูกค้ารอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าจะส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากทุกคนแหละก็บอกว่าโอเครอได้
คือเราไม่ได้รัดคิวให้คนในร้านก่อนไลน์แมนนะ
ไม่ได้รัดเราเรียงตามลำดับเลยบางออเดอร์อ่ะเขาสั่งแค่น้ำหรือสั่งแค่เค้กอ่ะยิ่งเค้กมันจะเอาใส่กล่องอะไรอย่างงี้ได้เลยแต่ว่าถ้าสั่งเป็นแบบไส้กรอกรวมอบต้องไปทอดไส้กรอกก่อนแล้วเอาไปอบเงี้ยมันจะนาน LINE MAN อาจจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วแม่ก็ขอโทษดีๆเลยนะขอโทษนะคะแบบคือเพื่อนเขามารอกันเต็มหน้าร้านเลยสีเขียวๆแล้วก็เหลืออยู่คนเดียว
ฮะ เพื่อนเขา
หมายถึงว่ามีทั้ง
อ๋อ
Grab LINE MAN นั่งรอเต็มหน้าร้านเสร็จแล้วทุกคน
อาจจะมีเพื่อน
ไม่ได้เพื่อนทุกคนก็ไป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 กันหมดแล้วเหลือหนึ่งคนใช่ไหม
อ๋อเลยงอนน่ะเหรอ
อธิบายน้องให้ฟังนิดนึงเพราะว่าน้องพูดทำให้แม่สะเทือนใจ เราไปขอโทษเลยขอโทษนะคะที่ให้รอนานพอดีว่าอันนี้มันอบด้วยมันก็เลยจะนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราหมายถึงของว่าออเดอร์เขาอบออเดอร์ของเพื่อนเขาคนอื่นๆเนี่ยมันเป็นน้ำเป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรเอ้ยเป็นเค้กอะมันจะเร็วเขาพูดว่า อบเป็นชั่วโมงเลยเนอะอย่างเงี้ย เฮ้ยก็แบบแม่ก็เลยบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่มีออเดอร์นี้ออเดอร์เดียวไงนี่หัวร้อนเหมือนกันแต่ว่ายังพูดดีๆอยู่นะไม่ได้ด่านะบอกว่ามันไม่ได้มีออเดอร์นี้ออเดอร์เดียวคือข้างในอ่ะมีออเดอร์เพียบเลยแล้วลูกค้าเต็มร้านเลยมันต้องทำตามลำดับไงคะ เล่าให้ฟังเซ็งเฉยขอบคุณมาก จบ
จบแล้ว
ไม่อยากพูดแล้วมีอีกคนนึง
นี่คลิปแกะพัสดุหรือครับคลิประบายอารมณ์
ไม่รู้แล้วมีอีกคนนึงเข้ามา
แม่ไม่เดี๋ยวแม่ไม่แจกน้ำสไปซ์เขาล่ะ ฮะ
<laughs> มันแจกไม่ทันไงถ้าแจกสไปซ์ทันน่ะแจกสไปซ์ให้กินแล้วแต่ว่าแค่ทำน้ำให้ลูกค้ากับทำเครื่องดื่มเอาเค้กใส่กล่องเนี่ยก็ไม่ทันแล้วอ่ะมันก็เลยแล้วทุกคนไม่ได้มีใครว่างทุกคนมือเป็นระวิงหมดเลยถ้าเขาเห็นนะคือเราไม่ได้นั่งเล่นนะเราวิ่งตลอดเวลาเหงื่อแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอีกคนนึงมาถึงจะมารับเลยในขณะที่สั่งมาคิวยาวปีดเลยแบบ กดปุ๊บรับออเดอร์เราอุตส่าห์บวกบวกบวกไปในแอปแล้วว่านานอะไรเงี้ยก็เข้ามาเลยแล้วบอกว่า เราก็เลยบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงนะคะคิวเยอะไม่ได้เนี่ยผมมีออเดอร์ต่ออะไรเงี้ยผมมีงานต้องวิ่งต่อไม่ได้นานไป
เออฉันก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็มันไม่ได้อะค่ะเราก็เลยบอกว่าแล้วเขามาวนในร้านเลยแม่ก็แบบมันไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันต้องตามคิวเห็นไหมว่าคิวยาวเนี่ยเราก็ให้เขาดูบิลบอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าผมมีงานต่อผมงานต่อแล้วก็บอกก็มันไม่ได้อะค่ะมันต้องตามคิวไง คือใครมีความรู้ก็ช่วยมาอธิบายมาบอกแม่นิดนึงว่าในกรณีที่ร้านค้าแน่นแล้ว LINE MAN หรือ Grab เนี่ยมี Grab แหละ LINE MAN ยังไม่เคยโวยคือมันจะต้องทำยังไงอะคะคือเรายังไม่อยากให้เขามารับอะพอเรา ready แล้วเขาค่อยมาได้ไหมแต่เรายังไม่กด ready บางทีเขามาแต่บางครั้งร้านว่างว่างทำเสร็จเรียบร้อยร้องนายยังไม่มาเลยจนแม่กังวลว่าเครื่องดื่มปั่นของลูกค้าจะละลายไหม พอทำเสร็จแม่ก็แช่ตู้เย็นไว้เพราะเขายังไม่มาผ่านไปประมาณแบบ15
เหรอ
นาทีอะไรอย่างเงี้ยถึงมาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบกด ready ไปตั้งนานแล้วก็ยังไม่มาอะไรเงี้ยคือเราก็เข้าใจว่าเขาวิ่งงานอยู่แต่ในกรณีที่ร้านคิวเยอะอ่ะทำไมต้องมาเหวี่ยงร้านด้วยแล้วมีคนหนึ่งเมื่อวานอ่ะ มารีวิวร้านเราใน Google Map ให้1 ดาวบอกว่ารออาหารโคตรนานแม่เลยเดาว่าเป็นน้องไลน์แมนน้อง Grab คนนั้นหรือเปล่าคะ มีอะไรมาเคลียร์กันได้นะคะอย่ามารีวิวกันแบบนี้เศร้าเสียใจสะเทือนใจมาก
ท้าทายเลยอ่ะคุณแม่
ฮะใช่มาคุยกันเลยบอกว่า
แจกสไปซ์ค่ะแจกสไปซ์
ไม่มันนานจริงเราก็เห็นแล้วแหละเขารอ40 นาที45 นาทีเราเห็น
ผมยืนรอที่ร้านเราเหรอ
คือเราไม่รู้ว่าเขามาตอนไหนแต่ออเดอร์อ่ะมันเป็น45นาทีมันเขียนไว้
โอ้โห
คือนานจริงเพราะว่าจังหวะที่เขาสั่งมามันเป็นจังหวะที่ Grab กับ LINE MAN เด้งมาบึ้ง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 พร้อมกันเป็น10อันแล้วในร้านอ่ะคนแน่นมากคิดดูว่ามันคือคนมันเยอะเราก็เคยนะเราเคยสั่งหมูสะเต๊ะเจ้าดังอ่ะเราก็รอนานแล้ว LINE MAN ก็โทรมาบอกเราว่า พี่ครับที่ร้านคนเยอะมากเลย
อ๋อจะรับไหมครับใช่ไหมจะยกเลิกไหม
ไม่เขาบอกว่าจะ คนเยอะมากเลยรอหน่อยนะบางคนดีมากแบบโทร
จำได้ว่ามีถามที่แบบว่าจะรอไหมป่ะ
ไม่มีเขาก็จะบอกว่ารอนานหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็ดีแล้วอากงอ่ะ
อ๋อไม่มีเหรอ
นอบน้อมกับ Grab LINE MAN ทุกคนเลยอ่ะแบบคือเราเห็นอากงแล้วคือเขาก็เป็นพ่อเราเนาะแล้วเขาก็แก่แล้วอะไรเงี้ยเขาพยายามนอบน้อมกับแขกทุกคนต้อนรับสวัสดีไหว้ แม้กระทั่งไรเดอร์ทุกคนอากงก็บอกขอบคุณครับอากงยกมือไหว้ทุกคนเลยนะจะบอกให้แล้วถ้าอย่ามาเหวี่ยงแบบว่า ใจเย็นกันนิดนึงเราร้านเราอ่ะไม่ได้รัดคิวไม่ได้อะไรเอานี่ระบายลมณ์อยู่เลยใช่ไหม
เออจบยัง
ไม่โมโหไง
จะเก็บพัสดุต่อไหมอ่ะ
เราเลยไม่เดี๋ยวมีคนถามว่าเวลายุ่งทำไมถึงปิด LINE MAN กับ Grab ก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อันนี้อะไรคุณแม่บอกไป
อ้าวอุ๊ยอันนี้เหมือนข้างบนเป๊ะเลยอะค่ะ
ใช่ชอบมากชามสลัดซีซ่าสลัดคือเราไม่ได้แบบว่าอาจจะไม่ได้ใส่ของเยอะขนาดนี้แต่ว่า
ชามต้องใหญ่เอาไว้คลุก
ไว้คลุกถูกต้องเคยเห็นไหมว่าซื้อซีซ่าสลัดแล้วก็
บาง ไม่ว่าสลัดอะไรก็ตามอ่ะถ้าชามมันเล็กมาคลุกทีมก็หกออกมารอบๆอย่างนี้ไม่ได้
อืม เดี๋ยวหนึ่งเลยเนี่ยบางคนก็บอกว่าทำไมแยกน้ำสลัดมาทำไมไม่ราดนะสองก็คือว่าแยกมาแล้วเนี่ยชามมันเล็กคลุกยากที่บอกว่าไม่ราดก็เพราะบางคนเนี่ยเขาราดมากราดน้อยราดน้อยไม่เหมือนกัน
ราดไม่เท่ากัน
แล้วอย่าง dekjew กินเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขากินแบบไม่ราดเขากินแบบดิบ
<laughs> จิ้มเขาจิ้มคือ
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรราดไปให้
จิ๋วนะถ้าราดน้ำสลัดมาจะแบบ ไม่อยากจะกินเลยอ่ะเขา
อืม มันจะแฉะๆเละ
ซื้อ เขาแยกตลอดแล้วเขาจะเอาผักจิ้มน้ำสลัดกินทีละใบอ่ะอันนี้อะไรคะอันนี้ซื้อมาเยอะมากๆเลยก็คือเป็นพลาสติกสำหรับ
ๆเอาไว้ใส่พวกซอสต่างๆแย
ที่มันฟรีซอ่ะ
กสีนี่ไง
ใช่ไหม
อาจจะสีสีเนื้ออะไรเนื้อสีเทา
เนื้อไก่ไส้กรอกไว้ซอสเอาไว้ซอสสีขาวอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ขอโทษนะที่เมื่อกี้ระบายอารมณ์เรื่องไรเดอร์นิดนึงถ้าไรเดอร์ใจดีกับเราเราใจดีกับไรเดอร์มากๆเราจะพูดจาดีและขอโทษตลอดถ้าต้องรอ
เราจะแจกน้ำสไปซ์
แต่ว่าอย่ามาเหวี่ยงโวยวายอะไรอย่างเงี้ยมันทุกคนเขาทำเต็มที่แล้ว ถ้านั่งเล่นแล้วมาโวยวายค่อยว่าไป เราเคยมีทะเลาะกับไรเดอร์ด้วย น่าจะเป็น Grab อ่ะจำไม่ได้ละนานละ คือเราสั่ง KFC อันนั้นเราเป็นผู้สั่งเล่าให้ฟังเราสั่ง KFC ที่บางมาแช่เนี่ยแหละเพราะว่าเรามีปาร์ตี้แล้วเรายุ่งมากใช่ไหมเรามีเด็กๆมาที่บ้านเต็มเลยแล้วเราก็เลยแบบออกไปลำบากเราก็เลยแบบอ่ะสั่งทีนี้ สั่งไปแล้ว KFC เขาคนเยอะ จังหวะเขาคนเยอะเราต้องรอทอด น้องไรเดอร์โทรมาโวยกับเราใหญ่เลยว่าผมไม่รอนะพี่มันนานขนาดเนี้ยเอา ฮะแล้วให้เรากดยกเลิกออเดอร์เราก็บอกเรากดไม่ได้เนี่ยเพราะว่า
อ๋อนี่ไงที่ฟ้าถามเมื่อกี้ไง
ทำไม
ก็ ไรเดอร์จะถามว่าจะยกออเดอร์ไหมยกเลิกออเดอร์ไหม
ไม่อันนั้นคือกรณีที่เราสั่งซื้อใช่ปะเออนั่นแหละเขาก็ถามว่าเขาสั่งให้เรากดยกเลิกออเดอร์เขาจะไม่รอแต่เขาอยู่ที่ร้านแล้วเราก็เลยบอกว่าเรากดไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเกิดเรากดอ่ะเราต้องคุยกับ
นั่นไง อืม นั่นแหละ
call center แล้วบอกว่าทำไมถึงยกเลิกออเดอร์เพราะว่าครัวเขารับของรับออเดอร์ไปแล้วทำไปแล้วนึกออกมาแล้วแกตัวไรเดอร์ก็กดรับงานแล้วเราบอกว่าคนที่จะกดได้คือเขาเขาไม่ยอมกดไงเหมือนกับว่า
ทำไมไม่กดอ่ะ
ถ้ากดแล้วมันจะเหมือนเสียคะแนนอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้แต่เขาไม่ยอมกด
อ๋อ
เป็นเรื่องโทรกันไปโทรกันมาระหว่าง call center เราก็เลยโวยกับ call center ว่าไรเดอร์ทำอย่างนี้กับเราแล้วยังไง call center ก็ขอโทษเราก็เลยบอกว่าให้ call center กดยกเลิกออเดอร์เราไปเลย เพราะว่าน้องมันไม่มายอมมาส่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ call center ก็เลยกดยกเลิกแล้วเราก็เลยขับไปเอาเองที่ร้าน KFC วันนั้นจำได้ป่ะขับไปเอาเพราะมันอยู่บองขับไปเอาเสร็จแล้วก็เจอไรเดอร์อยู่ด้วยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันนานมันเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขางงมากเสร็จแล้วน้อง
อื ม
KFC บอกว่า มาสั่งกับหนูเลยค่ะพี่ยกเลิกออเดอร์นั้นไปไม่ต้องกดสั่งใหม่แล้วเพราะว่ากดสั่งตรงถูกกว่า
อืม
เพราะกดสั่งผ่านแอปพวกนี้มันบวกอยู่แล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าเราก็เลยประหยัดไปได้หลายร้อยบาทอันนี้อะไรคะอันนี้เป็นแก้วที่มาใส่ overload เหมือนกันใช่ไหม
ใช่มัน
Ice cold drink
ใหญ่แต่ว่าฐานแบบไม่มีฝาไม่มี
มันแคบอ่ะ
มีแต่มีฝาก็เอามันทิ้งไปฝา
เอ้ยจริงเหรออ๋ออันนี้ไว้เสียบหลอด
เออฝาแคบ เออฝาแคบอ่ะคุณแม่
ปากมันแคบนะคืออย่างอันนั้นอ่ะอย่างเงี้ยที่ปาเป็นพลาสติกอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเราเห็นแล้วที่เธอใส่วิปครีมหลากหลาย
นี่
ใส่ช็อกโกแลตใส่อะไรเงี้ย
ช้อนปั่น แล้วก็โรยนี่โอโลแบบนี้
แล้วอันเนี้ยมันแคบมันได้หรอ
ถูกไปไหม เออลืมคิดไปขอโทษ
จริงๆแล้วมันต้องแบบแค่นี้เนาะแบบบานเท่านี้
ไม่เป็นไรอันนี้เป็นเมนูไอ้พวกแบบว่า berry overload ให้แม่
เดี๋ยวนะ
สำหรับสาว
ทำไมมันมีเมนูเยอะอย่างนี้เอ้าทำไมไม่เคยไปมาหมดแล้วอ่ะขอโทษนะคะที่บ่นเรื่องไรเดอร์เยอะแต่ว่าจะบอกว่าที่เจอมาเดี๋ยวอธิบายก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราว่าไรเดอร์เยอะที่เจอมาทั้งหมดอ่ะมาก็มาเป็นสิบสิบคนนะมีแค่2คนเท่านั้นที่โวยวายวีนแซะแม่นอกนั้นน่ะดีน่ารักมากแบบบางคนก็มันมาแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วนั่งเล่นก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่ว่าอะไรบางคนก็บอกว่าไปธุระเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงกลับมา บอกไว้เลยบอกเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็กลับมา ก็ดีไงไรเดอร์น่ารักน่ารักเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วแบบบางคนนะไรเดอร์มาอุ้ยพี่ละน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยก็คือ friendly ใช่
ๆเหรอ
จะมีแค่บางคนเท่านั้นแหละเนาะคนเราก็แบบนี้มันก็จะมีบางคนที่เป็นแบบนี้อ่ะโอเค ขอโทษด้วยนะคะที่บ่น <laughs> บ๊ายบาย ว้ายแตกหรือเปล่า
ปิดคลิปเหรอ
ใช่